โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับผม ซึ่งเราจะทำไงก่อนดี
アクシズ教の未来のため、
อยากเปิดกาชาว่ะเออ
共に頑張りましょう。
ไม่รู้ทำอะไรเปิดกาชาแม่งเลยนะฮะ อยากทำอะไรเปิดกาชาเลยแล้วกันวิบไวสิอะ ต้องมีเสียงต้องมีเสียง
konosuba。
นี่แค่เข้าหน้าสุ่มกาชาเองนะ
青い空、白い雲。うん、たまらないわね。最高の休暇だわ。
ねえ melissa さん、海に来たのに寝てるだけでいいの？
いいのよ。海にはのんびりしに来たんだから。
ちょっとくらい海に入ったり。
しないわ。体がべとつくじゃない。
ええー、仲良く泳ぎましょうよ。あ、それとも、実は泳ぎが苦手だったり？
まさか、そんなわけないでしょ。私は名うてのトレジャーハンターよ。お宝のためなら、たとえ水の中だろうと火の中だろうと躊躇なく進むわ。お宝のためなら、ね。
あー、melissa さんと仲良くなりたいなと思って海に誘ったんだけど、なかなか難しいわね。
そこのお二人さん、なんだか退屈してるみたいだね。よかったら俺らと海の家で焼きそば食べないか？
え、ナンパ？
君たち可愛いから俺らがおごるよ。シュワシュワで乾杯しようぜ。
え、えーっと、あのー。
悩んでる時間がもったいないって。夏だし盛り上がっていこう。
うん。虫が飛び回っててうざいわね。はい。
<laughs> 冗談きついね。気の強い女は嫌いじゃないよ。
理解力はハイ以下かもしれないわね。これ以上目の前を飛び回り続けるなら、ひねりつぶすと言ってるの。あなた程度が声をかけていいような安い女じゃないから。失せなさい、このゴミ虫ども。
は、はい、失礼しました。
すごい勢いで逃げてったわね。melissa さんってばすごい。ダストにも一度お気を据えてもらいたいくらいだわ。
あの程度の男、追い払うなんて簡単だわ。
クールでかっこいい。私も少しは melissa さんを見習おうかな。最近、ダストたちは甘やかしすぎてる気がするし。うmelissa さん、私にもクールになる秘訣を。あら、子犬？一体どこから？
はあ、ずぶ濡れでクシュクシュになってるお耳もキャワワ。どこから来たのかわ。一緒に遊ぶわ。
え、メ、melissa さん？私が誘った時は全然動かなかったのに。
いいこと。どんな美女もモフモフした動物には逆らえないの。ということで、ワンちゃん、一緒に遊ぶわ。
わあ、あそこまで変わるなんて、本当にモフモフした動物好きなんだな。って、考えに浸ってる場合じゃないわ。せっかくの機会だもの、楽しまなくちゃ。待って、melissa さん、私も遊ぶ。
อะไรวะเนี่ย
このスバ。
แค่หน้าเปิดกาชาก็มีเนื้อเรื่อง story ให้ดูด้วย เย็ดเค โคตรดี เชี่ยเกมไปเกมมันทำดีอย่างงี้วะ Limited Character melissa ชุดว่ายน้ำ สี่ดาวแล้วมี rin ไหมเนี่ย มีใช่ไหมโอ้นี่ด้วย โอเค เอาว่ะ ขอดูแอนิเมชันหน่อยนะครับผม นิดนึง เชี่ยมี story ดูอะอะไรวะเนี่ย ฮะเมกุมิน ตู้ตู้นี้คือตู้เมกุมิน เช็ดเค art ยังสวย คาซึมะอะ เฮ้ยทำไม art มันเท่ยังวะ เท่จริง art เท่มาก อันนี้คือตู้พรีเมียม เกตสอง better character อ่าฮะ ได้เนี่ย ตัวการันตี อ๋อ เออว่ะถ้าจะไม่ผิดตอนต้นเกมมันแจกตัวการันตีใช่ไหม อุ้ย เอาว่ะ หนึ่งตั๋วฟรี น่าสนใจ เปิดดีไหมเนี่ย เองก็ต้องเปิดอยู่แล้วแหละ ขอดูข้อมูลหน่อยนะ ต้องดูข้อมูลว่ะ อควา มีอความีดาร์กเนส มีอะไรกัน อันนี้มันของทุกตู้ไม่เกี่ยว ต้องดูเรทนี่ เออช่างช่างมันทัน แต่ อ่ะ ถ้าจะขอนะ ขออาควา แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากแล้ว ดูเลยไม่เป็น ขออาควาแล้วกัน มา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
このスパ、悪気はないんですけど、男の人が苦手で、つい手が。
อืม ไม่แย่นะครับผม แต่ไม่เป็นไร
このスバ。
ไปตั๋วสามดาวดีกว่า มา สามดาว or higher หรือเปล่า ไม่ใช่สามดาวการันตี อันนี้การันตีสามดาว กดเลยแล้วกันนะฮะ
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอเค ผมเริ่มดูการเปิดกาชาไปแล้ว
遠慮するな。私もろとも攻撃してくれ。
Human Shield Darkness <laughs> ชิ้นเยี่ยมอ่ะ ไม่ไม่ตั้งชื่อได้ตรงตัวมากเลยอะ
このスバ。
โอเค เปิดตู้นี้แล้วกัน อ่ะ ไหนๆมึงก็เป็นตู้ limited แล้วใช่ไหม มาเปิดเลยดีกว่า แต่อันเนี้ยตู้ release เนี่ย ตู้แบบ release celebration เนี่ย ตู้ ตู้เปิดเกมมันดีไหมเนี่ย ต้องกด rate ปะใช่ไหม rate rate นี่ไง อันนี้ premium ticket ไม่ใช่ นี่สามดาวหรือมากสูงกว่า Stronger Starter Unit Release Celebration เนี่ย Release Celebration Release Celebration โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วถ้าเป็นตู้ limit อะ Summer เนี่ย Sparking Summer หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เยอะนะ rate เยอะมากเลยนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ถ้าเป็นตู้ ตู้เปิดเกม ตู้เปิดเกม ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย นี่มันการันตีนี่หว่า ไม่ใช่ ต้อง Release Celebration อันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาซุมะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ โอ้ Release Celebration ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็คาซุมะหนึ่ง โอเค คาซุมะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวอื่นก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตู้นี้ แต่ตู้นี้หน้าตู้สองตัวเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลย ซึ่งดีมาก รู้อะไรไหม ตู้นี้มันโคตรคุ้มเลย อืม เปิดเลยแล้วกัน
これは
เฮ้ย เฮ้ยลุงลุงดิ
素晴らしいステータスの持ち主です。
ลุง ลุงหนึ่ง เฮ้ยเอาวะลุง
konosuba。うん、いい風ね。天気もいいし、最高の休暇になりそうだわ。
Impossible.
โอ้ what อะไรวะ อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไร อี
今日も親方に褒めら
ผมนี่
紅魔族英雄伝。
ราชา อะไรวะเปิดรอบแรกก็ได้เลยเหรอ
夏になったら美味しいご飯。
ไอ้เหี้ย
わた
โอ้
槍の特訓だって。
เหี้ย โคตรดี
な、な。
ได้เลย ตัวแรกด้วย เฮ้ย วัด วัดดวงผมอะไรวะเนี่ยนี่ดวงเหรอเนี่ย
これから散々こき使ってあげるから。喜びな。
เฮ้ย
これから散々こき使って。
โคตรดี เฮ้ย ไม่เกลือ ไม่เกลือแล้วดีด้วย
こ
ไม่ต้อง exchange เลย exchange นี่คือการันตี ไม่ต้องเลย อยากได้ rin อีกตัวหนึ่ง อ่ะไหนๆก็มาแล้วอ่ะเปิดอีกไปเลยเปิดไปเลย เอา rin มา limit มา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อืมไม่รู้มา ไม่มีออร่า
NANI? You serious?
เฮ้ยเฮ้ยลูกอีกตัวหนึ่งเฮ้ย
よく盗みよくあ
เฮ้ย what what what
今日も親方に褒められちゃったわ。
เดี๋ยว เฮ้ย
ミーヤちゃん。
What
ミーヤはお兄様の
ใช่ป่ะลินป่ะต้องลินดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
お守り。
konosuba。うん、いい風ね。
เมลิซ่าสองตัว
天気もいいし、最高の休暇になりそうだわ。
What What
お兄様の
อะไรวะเนี่ย ได้ได้ซ้ำแล้วมันได้อะไรอ่ะเออยังไม่รู้เลยได้ซ้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
私
ถ้าได้ซ้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ รูป character at What the fuck แป๊บนึงนะอ่าทีม
メンバー育成でレベ
character melissa อยู่ไหน melissa อยู่นี่
ここではご褒美を渡
ให้ของขวัญได้ด้วย อ่า เพิ่มค่าความสัมพันธ์
チュートリアルは
クリスっていう胸の貧相な子が
costume
私のライ
着替えた
このスバつけられてると思ったら、これから散々こき使ってあげるから
แล้วได้ซ้ำมันได้อะไรอ่ะ
喜びなさい。もふも
เอ้า ไม่รู้เลยว่าได้ซ้ำได้อะไร โอ้ no
仕事に真面目なのね。
background เปลี่ยน เปลี่ยนได้
あなた。
背景
Cloudy Winter
私の仕事の邪魔をしたらどんなお仕置きが待っているか
อ่า ยังไงอ่ะ มันมัน
わか
มันนี่ <laughs> ลน ลนทำอะไรไม่เป็นเลย อ่า
さて、
ปาร์ตี้ อ่ะ ต้องทำปาร์ตี้ปะเออ
新しい仲間も一緒。
คาซึมะไม่ใช้แน่นอน นี่
一緒にトレジャーハント行ってみる？
歌って踊れるアークプリーストになります。
ได้สี่ดาวมาก็ต้องใช้เปล่าวะ แม่ง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือมันคืออะไรอ่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ย มันมีระดับ ไม่ไม่ใช่เรียลิตี้สิ ต้องเรียกว่าอะไรอะ ธาตุปะ เออ ระบบธาตุ
どうせならお金になるクエストがいいわね。控えメンバーとお別れすると
Enchant
交換所で使える冒険者メダルがもらえパワーポ
อัปเกรด skill
スキルをレベルアップさせる。
เออ มีซ้ำ กูมีซ้ำนี่ นี่ไง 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 use to up skill ไปสามขั้น ฮะ อัพ skill สามขั้น แล้วโปรโมทอะ
限界と
เลื่อนขั้น มันแจกน้ำยาขวดใหญ่ตั้งร้อยห้าสิบขวด อุ้ย ได้เยอะนะเนี่ย อี พี อัปเกรดไปเลย
次のお宝を探しに行きましょう。
แล้วโปรโมทได้แต่ต้องหาของ อัพ skill เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าอันนี้หายังไง Can find skill potion in follower location Adventure Medal Exchange อ่าฮะ แต่ก่อนหน้านั้นขอ ไม่รู้ ไม่รู้แล้ว
力がついた気がします。
ดวงดีเกิน นี่ดวงผมอะเนี่ย ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เอา Darknet มาเป็นโล่ เออพูดดีๆ เอา Darknet มาเป็นโล่มา น่าจะเป็นแท้งแหละ Darknet Darknet น่าจะเป็นแท้งแหละ
騎士たる者、常に精進しなければならない。
さて、
อ่า
一息つきましょう。
quest นะ ต้อง quest ใช่ไหม เชี่ย
受付中のクエストはこちらになります。
โคตรเลย ดวง
クラウンをみっつ取得すると
มาซับ chapter หนึ่งซะหน่อยแล้วกัน
メインクエストではメインクエストを進める。
Prepare begin นะ อะไรของผมวะเนี่ย อะไรอ่ะ
このスバ
浜辺の視線を独り占めね。
何よ。
อุ้ย อ่า
おや
อุ้ย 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 นัดเดียวร่วงเลย
海の財宝なんかも狙おうかしら。
これもステージに立つためです。
Attack Attack อ้าว ตีหมู่เนี่ย
もうそんなに褒めないでよ。
ナンパなら他を当たってちょうだい。
อุ้ย น่าจะแรง
大丈夫ですか？私の出番ね。
อ่า skill heal สองตัว โอเค
私の美貌に見とれてた？
เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย
水着はセクシーに着こなすの。
แล้วมันมันถึงมีอัลฟาเข้าทีมมาเนี้ย <laughs>
このスバ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในโลกเลยนะตอนนี้
メインクエストを進めることで
<laughs> ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน
メインストーリーを
新しいストーリーが解放されましたよ。
story ผมคิดว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์นะ งั้นเดี๋ยวไปดูหลังไมค์แล้วกัน เราจะต่อ เอ้ย อันนี้ อันนี้ อัพ Darknet เราก็ต้องใช้ Darknet ดิ
ガンガン前に出るので盾代わりにこき使ってほしい。
เออ ผมมีสี่ดาวฮิวใช่ไหม ถ้ามีสี่ดาวฮิวก็ต้องดีกว่าสี่ดาวสามฮิวสามดาวมากกว่า ใช่
大丈夫でしょうか？
ตีธรรมดา ตีธรรมดาก็แรง Darknet อะ
遠慮なく行かせてもらうぞ。
来ないって。
แล้วทำไม Darknet มันตีว่าววะน่ะ
僕は力になれたでしょうか？
เออ ก็จริง ไออนิเมะไม่เคยตีโดนเลยสักรอบ โคตรกาว
お仕置きよ。
มีท่าตีหมู่กับตีเดี่ยว โอเค
早く次のクエストに行かないか。
これもステージに立つためです。
เพิ่มเกราะให้เพื่อนปะเอาจบละ หรือตัวละครที่ผมได้มามันโกงกันไปวะ
皆を守ることができてよかった。
ไม่รู้แล้วไม่รู้เลยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่เคยรู้มาก่อน
フリークエストが解放されたみたい。
Free quest unlock daily quest ปะ
このスバ。
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
メンバーの限界突破に必要な、ま、新しい。
Epic Quest Watch Later
エリス。
อ๋อมันเป็นพวกด่านฟาร์มของนี่ว่า
メンバーの強化やメンバーの強化や。
นี่ไงด่านฟาร์มของจริงด้วยเอาไปดิครับรออะไรตอนนี้เรื่องชนะท่าแพ้ท่าผมไม่รู้แล้วเล่นเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เอาทีหลังเอานะฮะ
このスバ。皆さんが一緒なら大丈夫です。
何なの？
Attack all
慰謝料をもらうわよ。
อุ้ยติดคีย์หนึ่งพัน What the hell is that damage?
早く次のクエストに行かないか。
ナンパなら他を当たってちょうだい。
บัฟบัฟเพื่อนทุกทั้งทีมอุ้ย
教えろ教えろ教えろちゃん。
ผมว่าตัวตีหมู่น่าจะเป็นตัวเคลียร์ quest ที่เร็วมากเลยนะ
ナンパなら他を当たってちょうだい。
โคตรดี
くたばりなさい。
痛いです。僕、頑張
เฮ้ย
ります。
น่าจะตีโดนแล้วเอาว่ะ
水着はセクシーに着こなすの。
โอ้ยตังเต็มเลย
このスバ。
メンバーの強化や装備の制作、
อ่ะลองลองยากกว่านี้ลองยากกว่านี้โดนดันยากไหวแหละไหวจริงๆไหวอยู่แล้วลุยเลย
強化に必要。メンバーの
このスバ。
เนี่ยการเล่นเกมแม่งสนุกแม่งต้องอย่างนี้แหละเปิดกาชาเนี่ย
浜辺の視線を独り占めね。
แม่ง
そら
แล้วพอเปิดตัวละครดีปุ๊บก็มีแรงใจเล่นต่อยาวๆแล้วตอนนี้โอ้โหเปิดได้ตัวทำตั้งสองทีโคตรของโคตรของโคตรดวงดี
やすやすとしつけられるものか。
ナンパなら他を当たってちょうだい。
ดังเนสตีไม่โดน
来ないって
何なの？
教えろ教えろ教えろちゃん。
ナンパなら他を当たってちょうだい。
buff เพื่อนนะเปิดบวกบวก defense เออบวกกรอบวกกรอโคตรโกงเลยดอนเนส
ああ、慰謝料をもらう。
ตีมู
大分が過ぎたわね。
เอา miss เฉยโอ้โหดาร์กเนส
ご褒美をあげるわ。
เฮ้ยมีมีเกนติปะ เฮ้ยเฮ้ยอยากเห็น ulti อยากเห็น ulti
いつでも行けます。
ดาร์กเนสตีเบานะ
どんなご褒美だ。
ดาร์กเนสบอกให้ตีเบาไงอยากเห็น ulti โอ้ไม่ทันละ
皆を守ることができてよかった。
โอ้ระบบการเล่นดี เพลินดีนะฮะ
このスバ。
โคตรดีเลย ดูดีด้วย
メンバーの強化や
อ่ากลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
そう。
今度牛乳パックで
รับของแป๊บหนึ่งนะฮะ
変形合体。
อ่ะห้าดาวมาเลย ส่งมาเลยให้ห้าดาวเลยอ่ะ
デンドロメイデンを作ってあげるわ。
ให้ห้าดาวดูเหตุผลง่ายๆเลยรู้ไหมเพราะอะไร เปิดกาชาได้ตัวละครดี
カズマさんったら、
อ่ะเปิดต่ออ่ะ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้ว เปิดต่อขอดีๆแล้วกัน
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ได้อีกเปล่าวะเนี่ย
何？
เฮ้ยลุงอีกแล้ว What the hell เดี๋ยวก่อน
ソードマスターの実力を甘く見ない方。
เฮ้ย เฮ้ย
武術よりも。
いろいろ教え。
ลุงอีกแล้วเหรอ
よく盗み。
ลิน ลิน ลิน
このスバ。この俺に挨拶もなしか？あ？
โอ้โห ดัส อ่า
遠慮するな。
อยากได้ลินชุบแม่น้ำเว้ย
玉の球
อะไรวะเนี่ย
あたしはあたしら。
เฮ้ย ดวงดีโคตร
これ。
เปิดทุกสิบโลได้สี่ดาวรัวๆเลย
魔王。
このスバ。
เฮ้ย จะเวอร์ไปไหนเนี่ย นี่ นี่ นี่คืออะไรอ่ะ
新しい。
นี่คือดวงของผมเหรอ หรือ นี่มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น
さて。
มันเกิดอะไรขึ้น เกมมึงก็เพิ่งเปิดแล้วมึงให้กูขนาดนี้
アクセルの街の流儀を教えてやるよ。
น้ำตาจะไหล
メンバー育成でレベル、スキルレベル、
โคตรเลย
限界突破を鍛えましょう。
อัพ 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 อัพ
面倒だけど少しは強くなっとくか。
Lightning เขาเดายี่สิบเอ็ดวิ Lightning Slash Boost Skill Damage Deal เป็นตัว damage จ๋าๆเลยนี่ว่ะ โคตรดี
さて、一息つきましょう。
ดัส
クエスト？ダリーからパスな。
好きなだけ飲み食いするわ。
ผมว่าเกมนี้เนี่ย ผมน่าจะทำคอนเทนต์ได้เยอะเลย
女神は太らないんだから。
งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ